เกลแมน หลั่งน้ำตาตื้นตันสมหวังตั้งครรภ์สามเดือนเผย สาม ปีลุ้นจนท้อหมดเงินเกินล้าน เกลแมน ตื้นตันน้ำตาแตกสมหวังตั้งครรภ์สามเดือนฝ่ายชายมีปัญหาเรื่องสเปิร์มเกลมีปัญหาเรื่องประจำเดือนพึ่งแพทย์สามครั้งแต่ไม่ติดจนท้อหมดเงินเกินล้าน หลังจากลุ้นเรื่องลูกกันมานาน ในที่สุดก็สมหวังสักทีล่าสุด แมนการินปาอูและเกลดาสิริวัฒนาภรรยาออกมาเผยข่าวดีนะ จี วี ไอ แอล แอล เอ จี อี สตูดิโอซอยลาดพร้าว สิบแปด แยก สาม เผยว่าดีใจมากจนพูดไม่ถูกซึ่งระหว่างให้สัมภาษณ์เกลหลั่งน้ำด้วยด้วยความตื้นตันรับที่ผ่านมาลุ้นจนท้อไปแล้ว แมน ดีใจมากๆครับไม่รู้จะพูดอย่างไร เพราะว่ามันมีหลายโมเมนต์หลายช่วงในชีวิตที่ต้องพยายามฝ่าฟันและมีเขานะครับ จากการเปลี่ยนความกลัวที่จะมีเขาด้วยครับตั้งแต่เริ่มคบกันจนวันที่แต่งงานกันวันที่กลัวที่จะมีก็ยังมีอยู่แต่ก็พยายามฝ่าฟันไปเรื่อยๆจนเขายอมที่จะมีจุดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเจอหลายๆอย่างที่ทำให้เราท้อใจกันสู้ด้วยกันและพยายามด้วยกันหลายอย่าง เกล ไม่เชิงไม่อยากมีหรอกค่ะ แต่หนูเคยไปเข้าค่ายพุทธบุตรตอน สี่แล้วเขาเปิดวิดีโอตอนที่แม่คลอดลูกหัวเราะ เราก็แค่รู้สึกว่าเรากลัวเฉยๆค่ะถามว่าอะไรทำให้เปลี่ยนความคิดอาจจะเป็นเพราะว่าหนูมีหลานเยอะและหนูเป็นคนที่ชอบอยู่กับเด็กมีความสุขเวลาที่ได้เล่นกับหลานและตัวเขาเองก็อยากมีแต่เราก็ไม่เคยบอกเขาว่าไม่ใช่ไม่อยากมีนะ ก็มีได้แต่เราแค่กลัวเฉยๆสิ่งที่ก้าวผ่านความกลัวอาจจะเป็นรอยยิ้มของหลานๆและเขาเองก็อยากมีด้วยเราก็เลยคิดว่างั้นลองดูสักตั้งหนึ่งยิ้ม แมนอยากมีมานานแล้วแมน ผมก็อยากมีมานานแล้วครับ แต่จริงๆแล้วความอยากมันเกิดขึ้นจากเขาเพราะผมเห็นเวลาเขาอยู่กับหลาน เวลาเขาอยู่กับเด็กเขาเป็นคนที่อบอุ่นมากครับ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นลูกของเราก็น่าจะอบอุ่น ผมก็ได้แต่นึกภาพตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่มันจะมีความเป็นลูกของเราที่ไม่ใช่หลานเท่านั้นเองครับ สองถึงสาม ปีกว่าจะได้ลูกคนนี้มาจริงๆเริ่มล่วงเขาตั้งแต่เริ่มเป็นแฟนกันแล้วครับว่าถ้าเกิดแต่งงานแล้วก็มีลูกกันเธอเนอะแต่เขาก็จะบอกว่ายังยังยังกลัวอยู่เลยพอแต่งงานเสร็จปีแรกก็ยังพูดเหมือนเดิมจนเข้าสู่ปีที่สองเขาก็เริ่มใจอ่อนมากขึ้นเราก็บิ้วเขาหนักพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เขาเห็นว่าเราตั้งใจที่อยากจะมีจริงๆนะเราดูแลเขานะเราอยากจะมีลูกด้วยกันนะก็เป็นจุดเริ่มต้นครับ ใช้วิธีธรรมชาติผสมพึ่งแพทย์เพราะแมนมีปัญหาเรื่องสเปิร์มส่วนเกลมีปัญหาเรื่องประจำเดือน เกล ผสมกันค่ะอย่างตอนแรกเราเริ่มจากธรรมชาติก่อน โดยที่เราไม่รู้ว่าต่างคนต่างมีปัญหาอะไรไหมทีนี้ก็เลยไป ปรึกษาคุณหมอเขาก็บอกว่าพี่แมนน่ามีปัญหาและด้วยตัวเราก็คือเรื่องประจำเดือนผู้หญิงปกติก็อาจจะ ยี่สิบแปด วันมาทิแต่ของหนูคือ สามสิบห้า วันบ้าง สามสิบเจ็ด วันบ้างคือไข่ค่อนข้างที่จะเยอะมากแต่ไม่ค่อยตกอะไรแบบนี้ค่ะเราก็เลยการในเรื่องของ ทำธรรมชาติค่อนข้างยาก แต่ถามว่าพร้อมไหมเราก็ลองดูไปซื้อที่ตกไข่มาลองดูแต่ละเดือนมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยก็ต้องเรียนรู้กันไปลองผิดลองถูกกัน แมนของผมจะมีปัญหาเรื่องของสเปิร์มที่ไม่ได้เยอะมากครับไม่ใช่ไม่มีแต่ไม่เยอะมาก แต่มันมีจุดๆหนึ่งที่มีภาวะเครียดว่าบางทีสเปิร์มเป็นศูนย์ มันไปไหนวะก็มีความเครียดตรงนั้นเหมือนกัน แต่ไปหาหมอแล้วหมอก็มีวิธีการ พัฒนาให้กินยาบ้างให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอแอลกอฮอล์ให้ลดน้อยลงก็กลับมาเหมือนเดิมก็เลย happy ครับ เกลถามว่าไข่ตกปุ๊บโทรตามไหมก็ไม่ขนาดนั้นค่ะเราใช้ใน feel ความรู้สึกมากกว่า ก็บอกพี่แมนว่ามันเริ่มยิ้มแล้วนะกระพริบแล้วนะ หัวเราะ ก็เป็นสัญญาณบอกเขาไป พึ่งแพทย์ครั้งที่สี่จนครั้งนี้สำเร็จเกลเป็นคุณหมอค่ะ ยิ้ม แต่จริงๆเราก็ทำวิธีกับคุณหมอมาหลายครั้งกว่าจะสำเร็จและครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ค่ะ สุดเงินเกินล้านเกลน้ำตาซึมเล่าย้อนพึ่งแพทย์หลายครั้งส่วนวิธีธรรมชาติเปลี่ยนที่เปลี่ยนท่าจนท้อ เกลจริงค่ะตอนนี้น่าจะเกินแล้ว คือถ้าเทียบจากครั้งแรกอาจจะเพราะภาวะกดดันของเราด้วย พ่อแม่ก็อยากให้เรามี และตัวเราเองคือถ้าพูดกันตรงๆหนูอยากมีลูกตอนปีหมูมากตอนนั้นเราก็กดดันตัวเราเองแล้วพอเราผิดหวังครั้งที่หนึ่งเราก็แซดมากแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ทำครั้งที่สองแบบทีๆเลยก็อยากให้มาเพราะมันเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนแล้วเพราะเราทำธรรมชาติมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เราก็เลยต้องปรึกษาคุณหมอค่ะ เพราะหาคุณหมอแล้วว่าครั้งที่หนึ่งถึงสามไม่ติดมันก็เลยแซดในความรู้สึกเรามากๆมันท้อใจมากๆก็บอกพี่แมนว่าพอผ่านออ่างกอไก่ไม่เอกออ่างนหนูใหม่ไม่ทำใหม่ไม่มีก็ได้นะเราอยู่กันแบบนี้ก็ได้น้ำตาซึม ตัวเขาเองก็บอกว่างั้นไม่เป็นไรเราก็ไปเที่ยวเล่นก็จะเห็นว่ามีช่วงหนึ่งเราเที่ยวหนักมากเพราะช่วงที่เราทุ่มเทเราก็รักษาตัวเราเองด้วยครับพอผ่านไปสัก สองถึงสาม เดือนก็ลองกลับมาทำแบบธรรมชาติดู แต่ทีนี้เราไม่ได้ใช้แบบที่ตรวจตกไข่เลยเราก็แค่คิดว่าในหนึ่งอาทิตย์เรามีประมาณนี้นี้คือใช้ความรู้สึกซะส่วนใหญ่ แมนเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนท่า หัวเราะ เกลเขาก็ไม่อยากกดดันเราด้วยค่ะจนช่วงโควิดเรามีความสุขมาก็ก็แบบบอกไม่ถูก เราได้คุยกันมากขึ้นเราไม่เครียดก็เลยมาคุยว่าเปลี่ยนไปอีกที่หนึ่ง เราลองไปเก็บไข่ดูไหม ก็เก็บไว้ตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วเราก็ปล่อยธรรมชาติไปเรื่อยๆคือเก็บไว้ก่อน เพราะหนูไม่รู้ว่าหนูจะอยากมีขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ ยึดศาสตร์อยากมีลูกจนกดดันตัวเองและเมียแมน ตอนแรกก็อย่างที่เกลบอกว่าเขาอยากมีปีหมูมาก ก็ดูสัตว์โน้นสัตว์นี้พยายามให้มีแต่พอเราตั้งใจมากๆ เหมือนเราไปกดดันตัวเองกดดันเขาแล้วมันก็ทำให้เป็นปัจจัยหนึ่งที่มันอาจจะทำให้ลูกไม่มาก็ได้เราเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเขาพร้อมแล้วทุกอย่างลงตัวเขาจะมาเองก็เลยไม่ได้ใช้ศาสตร์อะไรสักอย่างเดียวครับทีนี้ก็ติดเลย ใช้วิธี I C S I I Intracytoplasmic Sperm Injection เป็นการปฏิสนธินอกร่างกาย ซึ่งเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูงอีกวิธีหนึ่ง ที่จะช่วยในการปฏิสนธิสำหรับผู้มีบุตรยาก โดยจะคัดเชื้ออสุจิที่สมบูรณ์แข็งแรงจำนวนเพียงหนึ่งตัว โดยไม่รอให้เกิดการปฏิสนธิกันเอง เกล วันที่เราไปทำก็คิดว่าลองดูอีกสักตั้งก็ได้ เพราะเรามีไข่เยอะมาก คือหนูอาจจะโชคดีที่ยังเด็กอยู่และไข่ค่อนข้างจะเยอะ ก็เลยบอกว่าพี่แมนลองไปใส่ดูก็ได้นะ เพราะเราทำวิธีธรรมชาติมาช่วงโควิดแล้วเขายังไม่มาเราลองไปใส่ดูไหม เริ่มให้เปิดใจวินาทีท้องเกล ถ้าให้พูดถึงวินาทีแรกที่รู้ว่าท้องคือวันนั้นรู้สึกตื่นเต้น เพราะต้องไปเจาะเลือด ก็ไปนั่งรอคุณหมอในห้องชั่วโมงครึ่งกว่าจะได้พบคุณ ในช่วงนั้นเป็นช่วงความรู้สึกที่ไม่รู้ว่าจะได้ยินคำว่าอะไรแล้วเราจะกลับไปได้ยินคำเดิมๆอีกไหมแล้วพอเดินเข้าไปในห้องคุณหมอก็เงียบมาก อ่านผลแล้วก็พูดว่าอ้าวท้องแล้วนี่ยิ้มมันเลยทำให้เราดีใจมากๆค่ะร้องไห้ เราก็เผื่อผิดหวังไปด้วยค่ะไม่คิดว่าเราจะข้ามผ่านจุดนี้ไปได้เลยว่าจะได้ยินคำนี้ออกมาว่าเราท้องน้ำตาไหล แมน คือผมก็สงสารเขาเพราะ feel สามครั้งแรกมันเป็น feel ที่หมอเดินเข้ามาคอตกแล้วก็บอกว่าเขายังไม่มานะ พอผมยืนรอเขาครั้งที่สี่หน้าห้องกับเขาสองคนก่อนที่หมอจะเรียก ในสมองผมมีความคิดเต็มไปหมดเลยว่าถ้าเกิดหมอตอบว่าลูกยังไม่มาอีก ผมจะดูแลเขายังไงแล้วเขาจะเสียใจแค่ไหน แต่ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะข้ามพ้นจุดที่หมอบอกว่าไม่มีได้หมอพูดแค่ว่ามาแล้วนี่เราก็ร้องไห้พร้อมกัน แต่อยู่คนละมุมคนละเก้าอี้แล้วก็หันมากอดกันปล่อยเอาเลยครับ เกล คือร้องไห้หนักมากเลยค่ะตอนนั้น ยิ้มซับน้ำตา มันเป็นความดีใจมากก็เหมือนเราผิดหวังมา แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้ยินคำนี้ เพราะหนูก็รู้สึกว่าเราก็ยังเด็กอยู่นะไข่เราก็โอเคนะมดลูกเราก็โอเคนะ แต่ช่วงที่ผ่านมามีคำว่าทำใหม่ๆเยอะมาก แต่พอได้ยินว่าเราท้องก็เลยรู้สึกฟูมากกลับบ้านยังมานั่งหยิกตัวเองเลยว่าใช่หรือเปล่าฝันไปหรือเปล่า แมน แต่ผมหยิกตัวเองตั้งแต่ตอนอยู่กับคุณหมอแล้วครับฝันหรือเปล่าว่าอะไรอย่างนี้ หัวเราะ เกล ไม่ได้เลือกเพศค่ะ ตรวจนี้ก็ยังไม่ได้ตรวจเรื่องเพศตัวหนูอยากได้ผู้ชาย แต่พี่แมนอยากได้ผู้หญิง แมน ผมอยากเล่นเสียงสองกับลูกครับ ก็รอลุ้นครับเกล จะเปิดหรือเก็บไว้เป็นความลับยังไม่ได้คิดเลยค่ะ ตอนนี้คือใช้ชีวิต แต่ละวันแบบระมัดระวังให้ผ่านไป คือพอเรารู้ว่าเราท้องแล้วก็เห็นถุงน้ำคร่ำกลมๆแล้ว พอวันที่ได้ยินเสียงหัวใจโหหนักมาก ก็นั่งคุยกันสองคนว่าใช่ใช่ไหมเสียงหัวใจเขาใช่ไหม หัวเราะ ท้องสามเดือนแพ้หนักมากแมน วันนี้สิบสามสัปดาห์สองวันครับเกล โหแพ้หนักมากเลยครับแต่ไม่มีเหม็นหน้าพี่แมนนะคะมีแค่อาการแพ้เราก็หาข้อมูลต่างๆมากมายไม่ว่าจะเดินข้ามผู้ชาย กินแครกเกอร์กินน้ำขิงกินทุกอย่างหนูก็ยังโอ้อยู่ดีก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติแต่ตอนนี้ไม่มีอาการแล้วค่ะมีแค่ผะอืดผะอมเฉยๆแต่ไม่ถึงกับออ่างไม่ทวแหวนกอค่ะ แมนถามว่าแพ้แทนไหม ตอนนี้บอกเขาแค่ว่าอยากได้อะไรแค่ชี้นวิวพอ หน้าที่ผมมีแค่นั้นครับผมไม่อยากให้เขาเคลื่อนไหวหรือมีปัญหาอะไรเลยครับ เวลาที่เขาไม่สบายใจก็พยายามเล่นตลกให้ดูบ้าง เกลผ่านช่วงอันตรายมาแล้วค่ะสามเดือนเขามีทุกอย่างหมดแล้วพี่แมนเหิมมากตั้งแต่เห็นถุงน้ำคร่ำเขาก็มานั่งคุยกับลูกมานั่งเล่านิทานให้ลูกฟังเรื่องชื่อยังไม่ได้ตั้งเลยใครยังไม่รู้อะไรเลย แมนมีคนบอกให้ชื่อน้องมกครับมาจากแมนกับเกลเกลเพื่อนแกล้งค่ะหัวเราะ แมนก็อยากได้ชื่อความน่ารักและอาจจะมีเรื่องของตัวเลขเข้ามาใหม่ที่อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของคณิตศาสตร์กำลังฮิตฮิตอยู่ ใครคิดออกก็บอกด้วยนะครับนี่ก็พยายามคิดทุกวันเลยครับคิดไปถึงว่าลูกจะทำงานอะไรแล้วตอนนี้เกลก็พยายามกดไว้ใจเย็นก่อนเอาแค่ว่าวันนี้จะโอ้หรือเปล่า